สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับ มีรถเก๋งนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ซีดานเก๋งสี่ประตูนะครับ รถคันนี้สภาพเดิมๆนะครับ เป็น Honda City นะครับผม เป็นตัว หนึ่งจุดห้า i-vtec นะครับ เป็นตัว S นะครับผม ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เก๋งสภาพเดิมๆนะครับ วันนี้ผมมีมานำเสนอลูกค้านะครับ สำหรับคันนี้หน้าหลังเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมบล็อกเดิมคันเดิมนะครับผม คันนี้เล่มนะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์เพียง เจ็ดหมื่น โลนะครับผม คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ สภาพสวยๆได้ความเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ได้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ ไม่มีเคลียร์สีนะครับ ได้สีเดิมจากโรงงานนะครับ น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผม ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ก็จะมีรอยนะครับผมครับ รอยถลอกรอยลอกตามการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็มีรอยสเกิร์ตนะครับ อันนี้คือเขาจะมีแต่งสเกิร์ตอ้อมคันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูทีละอย่างนะครับผม เรามาดูด้านหน้านะครับ มีรอยแตกนะครับผม รอยหินกระเด็นหินดีดนะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ ต้องเก็บสีนะครับ หรือใครจะซื้อไปใช้งานนะครับ ผมไม่สนใจนะครับ ผมก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่กันชนหน้านะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ ยังได้ความเดิมๆนะครับ สภาพยังใหม่ๆนะครับผมนะครับ ตามโครงต่างๆ ตรงแก้มนะครับ ผมสวยงามไม่มีรอยถลอกนะครับ มีแค่กันชนหน้าแล้วก็สเกิร์ตนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ความเดิมของมันอยู่ที่ประตูนะครับ แล้วก็ตรง ตามเค้าโครงห้องเครื่องต่างๆนะครับ ผมช่วงล่างนะครับนะครับ ตรงนี้สภาพสวยๆเลยนะครับ อันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ครับผมสังเกตนะครับ มีแค่สเกิร์ตนะครับ เป็นรอยถลอกที่เหลือก็สภาพสวยๆนะครับ นี่ครับ ที่เปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ ด้านท้ายนะครับผม ในส่วนของตรงกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ parking มาให้นะครับผม มีเซ็นเซอร์ parking นะครับ ด้านท้ายก็จะมีรอยนะครับ ตามสภาพเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละจุดนะครับ ตรงไหนมีรอยมากนะครับ ในส่วนของตัวที่เปิดท้ายเนี่ย โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม นี่ครับ อันนี้ได้ความสวยงามเลยนะครับผมครับ ด้าน มีในส่วนของเขาเรียกอะไรอะสปอยเลอร์นะครับผม ครับ มีมาให้กระจกเป็นของเดิมๆของ Honda นะครับ กระจกไม่มีแตกนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับผม ครับ ครับ ไฟระบบต่างๆ ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ครับ มีให้กันชนครับ ที่เหลือก็สภาพสวยๆนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เชื้อเพลิงเบนซินนะครับผม อี แปดห้า อี ยี่สิบ เติมได้นะครับ ครับ กระจกเดิมๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกกระทะนะครับผม ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ สภาพล้อนะครับ เป็นยางปีใหม่นะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะครับ นี่ครับผม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับผม นี่ครับ สภาพยางยังใหม่ๆนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ ครับผม ภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยางทั้งสี่เส้นเลยนะครับผม ครับ คุ้มนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ แผงประตูก็สวยงามนะครับ และกระจกไฟฟ้านะครับ เส้นสายยังอยู่ครบรอยเม็ดอาร์คนะครับ ความเดิมนะครับ ตามขอบต่างๆนะครับ นี่ครับผมกระจกไฟฟ้าน็อตไม่มีขยับรอยมาร์กจากโรงงานเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ ดูครับผมสภาพนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เล่มนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง เจ็ดหมื่น โลนะครับ ย้ำนะครับผมไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ นี่ครับ เรามาดูในส่วนของตัวเบาะนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผม เป็นเบาะกำมะหยี่กับผ้านะครับ นะครับ ครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็จะมีรอยการตามการใช้งานนะครับ ตามสภาพ แต่ผมขออนุญาตเข้าไปดูด้านในนะครับ นะครับ ตามคอนโซลด้านหน้านะครับ มีแอร์แบ็กให้นะครับ มีที่วางโทรศัพท์นะครับ ที่ ตั้งเวลาก็อาจะดูแบบวางโทรศัพท์เมื่อยนะครับ อยากกดดูก็สามารถวางให้นะครับ ผมมีให้นะครับ อันนี้ของเดิมๆจากลูกค้าเลยนะครับ ตามคอนโซลก็ใช้งานได้ปกตินะครับ พวกอันนี้ผมขอผ่านนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมนะครับ ในนี้นะครับ คู่มือต่างๆนะครับ ผมการเสียภาษีนะครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ คู่มือต่างๆ ครบนะครับ เล่มมือเดียวป้ายแดงนะครับ ในส่วนของถัดไปนะครับ เพดานนะครับ ก็สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ สะอาดมากเลยนะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ขอเปิดไว้นะครับผม เดี๋ยวแสงจะได้เข้านะครับ เวลาถ่าย ช่วงนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ มืดนะครับ นะครับ พวกตามเบาะนะครับ ผมตามตรงนี้นะครับ จะเป็นหนังนะครับ หุ้มนะครับผมครับ สภาพสวยงามนะครับ ตามเค้าโครงนะครับ ไม่มีการชนเกิดขึ้นแน่นะครับ สภาพได้ความเดิมๆนะครับ ตามเสาไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ เบาะนะครับผมมีคราบนะครับ ตามสภาพเลยนะครับ พวกคราบตรงนี้นะครับผม ครับ เบาะน่าจะต้องเอาไปฟอกนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาผมก็ทำความสะอาดภายนอกนะครับ เห็นว่าไม่ได้สกปรกอะไรมากก็จะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดท้ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเปิดท้ายให้ดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูด้านฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ในส่วนของตัวท้ายนะครับผม ผมจะให้ดูนะครับ อืม ขนาดใหญ่นะครับ ท้ายนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ ไม่มีการชนนะครับผม ให้ดูทุกมุมทุกรายละเอียดนะครับ นะครับ ไม่มีการชนเกิดขึ้นนะครับ น็อตไม่มีการขยับนะครับ นะครับผม ตัวหนังสือต่างๆอยู่ครบนะครับ ไม่มีการพ่นสีนะครับ ครับผม ดูน็อตครับ ครับพวกตัวหนังสือนะครับ วงกลมนะครับ ไม่มีการชนนะครับ รอยซิลิโคนนะครับ ครับ ครับ จากโรงงานแน่นอนนะครับ ลากยาวนะครับ ลากยาวนะครับ ไม่มีการต่อเติมนะครับ ได้ความเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนภายในนะครับ ที่ใส่ของได้เยอะนะครับ ครับผม นี่ครับ ยางอะไหล่ครบนะครับ อุปกรณ์นะครับ ยางใหม่ๆนะครับ ผม นี่ครับ ครับ พวกตามนี้ครับ ผมไม่มีชนนะครับ ในสภาพเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ นะครับผม โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวแผงประตูครับ ฝั่งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอให้รถผ่านไปก่อนนะครับผม ครับ ก็ช่วงปีใหม่นะครับ ผมวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับผม โอเค วันนี้ก็ประมาณวันที่สามสิบผมก็อาจจะไม่ลงคลิปนะครับ อันนี้ก็ต้องขอแจ้งไปก่อนนะครับ ว่าอาจจะไม่มีคลิปลงนะครับ ผมก็ทำการพักผ่อนนะครับ ผมไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ถ้าไม่ลงก็ประมาณช่วงวันที่สี่วันที่ห้านะครับ ก็จะลงนะครับ ผมแต่ว่าผมก็เปิดเรียนแล้วนะครับ ผม ก็อาจจะลงคลิปเป็นบางครั้งบางคราวไม่เหมือนตอนปิดเทอมนะครับ ช่วงโควิดก็สบายหน่อยนะครับ ผมแผงประตูโอเคเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผม ครับ คลิปนะครับ ผมตั้งแต่วัน สี่ห้าเป็นต้นไปเนี่ย ผมอาจจะไม่ลงเหมือนทุกวันนะครับ ผมก็ต้องไปโรงเรียนไปทำงานนะครับ ผม ครับ วันนี้ช่วงปิดเทอมก็ได้ฝึกงานพอดีนะครับ ถ่ายคลิปนะครับ ลงขายครับ ตามแผงประตูนะครับ โอเคเลยนะครับ ไม่มีตำหนิ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บาน พับเก็บนะครับ ผม ยังเป็นพับเก็บแบบ สักครู่นะครับ ดูก่อน พับเก็บเป็นแบบแมนนวลนะครับ ผมพับเก็บด้วยมือนะครับ แต่ว่าในส่วนของการปรับมองข้างปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีคราบมีรอยตามการใช้งาน แผงประตูด้วยความเดิมนะครับ นะครับผม ครับ ดูครับผม สติกเกอร์เบาะลมยางเบาะนะครับ โอเคเลยนะครับ ครับผม ดูเบาะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านในกันนะครับ ผม เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ ฟังก์ชันไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นแผงวงจรไม่เกี่ยวนะครับ เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับผม นะครับ ไมล์ครับ ไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์แน่นอน รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการกรอไมล์นะครับผม เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับ ไม่มีการแกะงัดแงะนะครับผม นะครับ ตามซอกไม่มีการงัดแงะนะครับ พอมัน อ่า ในส่วนของตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ ขึ้นลงนะครับผม แต่ว่าซ้ายขวาปรับไม่ได้นะครับผม ปรับได้แค่สองระดับนะครับ เดี๋ยวดูก่อนปรับได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ ดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะครับผม ดันมาหาตัวเราไม่ได้นะครับ ได้แค่ต่ำสูงนะครับผม แล้วก็เลือกตามที่เราต้องการนะครับ ครับผมที่เหลือก็ดันไปนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ดันปุ๊บนะครับ ลงล็อกเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของภายในประมาณนี้มีที่เสียบก็เสียบให้ด้วยนะครับ ในจุดของตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะครับ นะครับผม ขอปิดตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูห้องเครื่องว่าความเดิมเป็นยังไงนะครับ ผมยังเหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า คันนะครับ ที่ยังไม่ขายนะครับ ยังไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ ผมเหลือคันอ่าคันเป็นคันเชฟนะครับผมเป็นเชฟโรเล็กเป็นเก๋งนะครับ เก๋งซีดานนะครับ ครับผมแล้วก็เหลือคันไทเกอร์นะครับ เป็นขับสองนะครับ ปีสองพันสองอันนี้ได้สภาพเดิมๆไม่มีเคลียร์สีนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ แล้วก็เหลือพวกคัน อะไรอีกล่ะ เป็นคันเก๋งนะครับผมเยอะนะครับ ยังไม่ถ่ายก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ลงช้านะครับผม ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เรามาดูกันต่อครับ ห้องเครื่องได้ความเดิมๆนะครับผม นี่ครับ ครับ จากโรงงานนะครับ รอยมาร์กนะครับ พวกสีเขียวๆอะไรประมาณนี้เนี่ยรอยขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน็อตกันนะครับ นะครับ พวกน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับสำคัญเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ยึดตัวฐานนะครับ ไม่มีขยับ พวกตัวหนังสือต่างๆนะครับ ไม่มีการพ่นสีเลยนะครับ ตามคานในความเดิมๆนะครับ นี่ครับผมตามจุดเบ้าโช้คเดิมนะครับ น้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้เราเช็คให้แล้วนะครับพวกหม้อน้ำนะครับ พวกเล็กๆน้อยๆของกระจุกกระจิกอันนี้เราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้า เช็คให้หมดซื้อไปจ่ายเงินพร้อมใช้งานนะครับผม ครับผม นี่ครับเบ้าโช้คเดิมนะครับ เครื่องเดิมมี เอ บี เอส นะครับ น้ำมันไม่มีเยิ้มห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ ครับ แห้งสนิทนะครับ รักษาการใช้งานได้ดีนะครับ ลูกค้าเนี่ย คนเก่านะจะรักษาการใช้งานดีเลยนะครับ ดูครับพวกตามซอกตามมุมนะครับ การส่งกระจายน้ำมันไม่มีปัญหานะครับผมตำหนิไม่มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ครับ สตาร์ทติดนะครับผม ไม่มีผิดปกตินะครับ สตาร์ทติดครั้งเดียวนะครับ แบตเตอรี่นะครับยังใหม่ๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงแล้วก็มาสรุปราคานะครับ ครับพวกตามชายฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผมก็ลืมบอกเหมือนกันนะครับ นี่ครับพวกตามเส้นสายในความเดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้าครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าคัน Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะครับเก๋งซีดานสภาพด้วยความเดิมๆนะครับ ในส่วนของตัวตำหนินะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำสีให้นะครับผมสามารถต่อรองราคาได้นะครับผม ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับผมจะให้ราคาไปพร้อมกับ ทำสีเลยนะครับผม โอเคนะครับผมจะให้ราคานี้ไปพร้อมกับทำสีเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่อยากทำสีก็สามารถต่อรองราคาลดลงได้นะครับผมใครมีร้านที่อยากทำเองนะครับผม โอเคนะครับราคานะครับผม ขอตั้งไว้อยู่ที่ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานะครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราจะทำสีในส่วนของตัวกันชนหน้ากับหลังให้เท่านั้นนะครับผมฟังนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทำสีกันชนหน้ากับหลังให้แต่ถ้าเกิดจะซื้อเงินสดโดยไม่ทำสีไปหาจัดการลูกค้าหาจัดการเองนะครับเราขายให้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม นะครับ ราคาเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีลดต่อรองนะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมถ้าอยากทำสีให้ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ผมก็จะทำการล้างเช็คระบบต่างๆให้นะครับทำสีนะครับ ครับผมทำสีพวกนี้นะครับผม ถ้าเกิดทำเองก็จะเป็นประมาณ หน้าหลังก็จะประมาณชิ้นละตีประมาณละ ห้าพัน นะครับผมชิ้นละ ห้าพัน นะครับ แล้วก็พวกทำสเกิร์ตนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดล้างให้นะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมราคานะครับ ขอตั้งไว้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมใครสนใจซื้อเงินสดราคานี้เท่านั้นนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบสามารถโทรติดต่อผมได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม นะครับถ้าใครอยากได้รถสภาพเดิมๆโทรมาจับจองได้ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้ว